เอาเลยครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ วันนี้เราอยู่ในเกม The Henry Stickmin Collection กันอีกเช่นเคยครับผม สำหรับวันนี้นะเราจะมาเล่นกันที่ route Pure Blood Thief route เดิมนะสำหรับฝั่งซ้ายส่วนฝั่งขวาก็คือเป็นพันธมิตรกับนักโทษนั่นเอง นี่คืออดีตที่เราผ่านมาทุกคน เราก็ขี่รถกันมานานแล้วนะ น่าจะใกล้ถึงแล้วแหละ คุณเคยได้ยินเกี่ยวกับพวก Top Hat Clan หรือเปล่า มันมีฐานลับอยู่ที่นั่น ฉันหวังว่าพวกเขาเนี่ยคงจะให้เราเข้าร่วมนะ
Be right around the. Hang on!
ไม่นะเจอตัวพวกเขาแล้วครับสองทีมทั้งหมดเข้าไป เหมือนว่าจะมีรัฐบาลอื่นอยู่ที่นี่นะครับพวกเขากำลังสู้กับพวก Top Hat อยู่ ไม่ต้องสนใจพวกนั้น ให้โฟกัสที่เฮนรี่ก็พอ พวกเราจะต้องรีบออกไปจากที่นี่เนาะ คงต้องเอาจอยแล้วแหละทุกคน ส่วนแอลลี่ก็ใช้ RPG อ้าว <laughs> บ้าเอ้ย มัวแต่ควบคุมใช้จอยแล้วก็ใช้ปีก จะได้บินหนี ใช้เชือกแล้วก็ใช้ปีก จะได้พาเราบินหนีใช่
Let's try and get up to the.
มีศัตรูสองคนไปทาง tower รอดเฉย ฮ่าได้มันหนึ่งแล้ว และอีกคนมันอยู่ไหนวะ อุปกรณ์ที่เขาให้มาก็จะมี time machine ชุดปลอมตัว แล้วก็เห็บน่าจะเป็นชุดปลอมตัวนะ มาดูซิว่าเราจะปลอมตัวเป็นอะไรทุกคน
Wow.
You serious?
โอ้ยเนียนมากเลยเนี่ย ย้อนเวลากลับไปทุกคน นะ2 ปีที่แล้วระหว่างที่อยู่ในการฝึก เฮ้ยนี่แกหาเรื่องฉันเหรอ เอ๊ะพวกนายทั้งสองคนอ่ะไม่เหมาะกับการรบเลยเพราะแกโดนไล่ออก
Get up to the.
ก็โดนชนเหมือนเดิมนี่ นี่มาถึงขนาดย้อนอดีตเพื่อแก้ไขปัจจุบันกันเลยเหรอเนี่ย
You good?
<laughs> เยี่ยมมาก ยิงจรวดได้อีก2 นาทีเมื่อเราขึ้นไปถึงยอด
Once we get power,
หอคอยเราจะ
we'll cross the bridge and be on Rocket.
ต้องข้ามสะพานเพื่อไปที่ Rocket และก็หวังว่าพวก
Hopefully join.
Top Hat Clan เนี่ยจะให้เราเข้าร่วม พวกเขามาอยู่ที่บนสะพานแล้ว ยิงแม่งเลย รับทราบครับผม โอ้ยดีนะมีกล่องมาริโอช่วย
You're not Top
แกไม่ใช่พวก Top Hat โอ้ไม่นะเราต้องการจะเข้าร่วมกับคุณจริงๆเลย
Wait.
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไอ้นั่นมันคือคนที่ขโมยรูบี้ไปนี่หว่า
Have some.
เขามี skill อยู่นะ
You join?
ฉันจะให้แกเข้าร่วมถ้าเกิดว่าแกคืนรูบี้มาอย่าขยับ
This is Charles.
นี่คือชาลีมีความวุ่นวายบนสะพานใช่ไอหัวหน้า Top Hat Clan มันอยู่ที่นี่ เดี๋ยวนั่นเฮนรี่ไม่ใช่เหรอ เฮ้ยเฮนรี่ช่วยฉันจับไอ้พวก Top Hat หน่อยเร็วเอาละทุกคนเราจะต้องเลือกว่าเราจะอยู่ฝ่ายไหน คือใน route เนี้ยแอลลี่มันจะพาผมมาร่วมกับไอ้พวก Top Hat ซึ่งไอ้พวก Top Hat เนี่ยผมจำได้มันเคยทรยศผมใน route อื่นๆนะไอ้พวกเนี้ยเชื่อใจไม่ได้ตัดทิ้งเลย The Wall ตัดทิ้งได้เลยเพราะว่าพวกเนี้ยมาจับผมกับแอลลี่ชาลีไอเนี่ยเหมือนว่ามันจะโง่นะแต่ว่ามันก็ช่วยเราจริงๆแต่ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยเลือกเข้าร่วมกับชาลีเนี่ยตายแน่เพราะว่ามันไม่ฉลาดมันเป็นผู้นำไม่ได้มันโง่เกินดังนั้นผมจะเลือกอยู่กับสาวไม่เข้าร่วมกับใครเลย หนีกันสองคนดิ5 4นี่เป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างแย่นะ ไม่นะ เดี๋ยวมึงออกมานอกโลกอย่างนี้ตายดิ โอ้ อ่ะงั้นตัวเลือกต่อมาคืออยู่กับชาลี เอาละฉันมีแผนให้พวกเราเนี่ยยิงไปที่คานรับน้ำหนัก ทุกหน่วยถอยกลับได้พวกเราจะเล่นใหญ่ เฮ้ย จบโอ้โห นี่ชาลีถึงฐาน ฉันอยู่กับเพื่อนสองคนคุณต้องเดาไม่ถูกแน่เลยว่าคือใครเฮนรี่ละสิแล้วก็อาลี่พวกเราจับตาดูมาสักพักแล้ว ขอบคุณนะที่ช่วยเหลือในวันนี้พวกเราเป็นหนี้คุณพวกเรามีคดีอาชญากรรมน่ะคุณได้รับการยกโทษ มาเก็บส่วนที่เหลือกันทุกคนเหลือเชือกกับ RPG น่าจะใช่ โอ้ทำอะไรอันนี้เหลือเห็บ ฮะ อะไรวะ เฮ้ย เอ้าออกมาหน้าเข้าเกมเฉยเลยเอ้า เดี๋ยวมาเล่นใหญ่กันขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยโหลดเซฟใหม่เลย ฮะ <laughs> อันนี้เลือกอะไรอ๋อเดี๋ยวจับมือ ตายไปซะไอ้พวกคู่รัก นี่ใช่นี่ <laughs> เดี๋ยวก็นึกว่าเฮนรี่เป็นคนยิงต่อมาส่วนนี้ถ้าเกิดว่าเลือกเข้าร่วมกับพวก Top Hat Clan โอ้สุดยอด ทำได้ดีนี่
Wow.
ว้าวฉันไม่คิดว่ามันจะได้ผลนะเนี่ย mission com แกมันชื่ออะไรวะลืม <laughs> แกเอาทุกอย่างไปจากฉันชื่อเสียงของฉันพังพินาศ ไม่ mission complete และแล้วโลกก็กลับมาสงบสุขอีกครั้งด้วยฝีมือโจร
I'd like to welcome our new members.
ยินดีต้อนรับ สมาชิกใหม่ของพวก
They really show their gut.
เรา แล้วก็ตัวเลือกสุดท้าย The Wall ฉันยอมโดนจับดีกว่าจะไปกับพวกนาย
Never see the light of day again.
ไม่ ต่อมาเรามาเล่นส่วนนี้กันดีกว่ารูทของไอ้ชาลีแล้วก็ด้านนี้เป็น Ghost in Net ไปดูกันว่าเราผ่านอะไรมาบ้าง ข้อความล่าสุดพบพวก Toppat Clan ที่กำลังระดมพลอยู่แถวป่ามีเสียงล่ำลือว่าพวกมันจะเปิดวงโคจรรอบโลกรายงานที่ยังไม่ได้รับการยืนยันระบุว่าพวกมันกำลังขนส่งทรัพย์สินโดยรถไฟเข้าไปยังในป่า <laughs> ทรัพย์สินทั้งหมดต้องเป็นของฉัน
We are all
ทีมตรวจ5ทางนี้เคลียร์ รับทราบสำหรับ route นี้เนี่ยไอ้พวกโจรที่เหลืออยู่อ่ะมันพยายามที่จะขนส่งทรัพย์สินของมันผ่านรถไฟเพื่อไปใช้ชีวิตนอกโลกนะทุกคนดังนั้นในฐานะโจรที่ดีอย่างเราจะต้องขโมยไม่ให้เหลือใช้ Magic Hat เลย
Suppose we should hop in. Yeah, it's about time.
โอ้โห
All right, I'll get the door.
เยี่ยมปิดประตูไปเข้ามาได้แล้วทุกคน โอ้นั่งแมะนั่งเนียนๆ
Excuse me.
โทษนะที่ ตรงนี้ฉัน
I'm saving that seat for my friend.
จองไว้เพื่อนฉันอะ
Hello?
ฮัลโหล
Hello?
ฮัลโหล
Oh, this guy just took that seat. I don't know.
แกล้งทำเป็นหุ่นกันดีกว่า
Whoa, check out this crazy coat.
บอกเลยโคตร เนียน
Oh, look at me, I'm a little hat holder person. Ooh, can I take your hat? Ooh, I wonder what's at the window. <laughs> Oh, it broke.
กด F ก็กด F แล้วเนี่ย ฮัลโหล มึงหลอกกู อ่ะได้ว่ะอ๋อต้องเปลี่ยนภาษาก่อนเมื่อกี้เป็นภาษาไทยอยู่Windows เหรอ อ๋อใช่ว่ะ คำตอบที่ไม่น่าใช่ดันใช่ซับโดนไหมจะโดนไหมกูว่าโดนแน่เลยม็อบ เมื่อกี้อะไร <laughs> Free transform เปลี่ยนรูปร่าง
Let's get everything packed up before it gets too late.
รถไฟมา แล้วเก็บทุกอย่างก่อนที่จะสาย นี่มัน Animal Crossing หรือเปล่าเนี่ยถ้าเกิดว่าวางใบไม้เนี่ยไว้บนวัตถุจะทำให้วัตถุเนี่ยกลายเป็นใบไม้ มันจะทำให้แบบขนส่งง่ายขึ้น
Uh-oh.
ลูกบาศก์เนี่ยมันจะสามารถทำให้เก็บของได้อย่างไม่จำกัด มันต้องใช่แล้วแหละทุกคน นะ อ้าว นี่คือเหตุผลว่าทำไมคุณไม่ควรซื้อของมือสอง ดูทุกสิ่งที่เราต้องการเลยทุกคน นะคำตอบคือ อย่านะอย่าดูดจรวดเข้ามานะ เรียบร้อยว้าว เหลือรถไว้คันหนึ่ง จบ mission complete ทรัพย์สมบัติทั้งหมดก็เป็นของเราอีกเช่นเคย อย่า ไอ้เจ้าพวกโจรหน้าโง่
Okay, everyone, today's the day.
ของพวกแกไม่เหลือแล้ว เรียบร้อยทุกคนขโมยทุกอย่างมาได้ เดี๋ยวนะกลับมาดูตรงนี้ดิเหลืออะไรยังไม่เลือกอ่ะใช้กล่อง
Well, I suppose we should hop in.
กล่องไม่น่าจะรอด
How did we lose one?
มาอยู่ตรงนี้ได้ ไงเนี่ย
I think we should throw it in the car just to be safe.
ฉันว่าเรา ควรจะโยนมันเก็บเข้าไปเพื่อความปลอดภัยนะ
Ah.
ประเมินความขี้เกียจต่ำไปซะแล้ว
Well, I suppose I should hop in.
กอ หญ้ามาแล้วจ้ากอหญ้าเนียนๆเฮ้มันมีพุ่มไม้อยู่ตรงนั้นเหรอ
Is that bush always there? I'm not sure.
ฉันไม่แน่ใจนะเดี๋ยวฉันทดสอบก่อน ไม่ไอ้พวกขี้ระแวงบ้าน่ะไอ้พวกนี้มันขี้ระแวงยังวะ นะวินโดว์กระโดดเข้าไปใน <laughs> แม่งเอ้ยมีการปิดประตูอีกเอา ฮะ มันลังกับอะไรอยู่เหรอ เดี๋ยวช่างเถอะไงก็ไม่รอด ก็ส่วนนี้ ถ้าไม่เลือกอะไรเลยก็โดนชนดิ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ